ในวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปพบกับ ห้า แมพดีที่ไม่มีคนเล่น part สองกันนะ ซึ่งก็เป็นซีรีส์ที่ไม่ได้สานต่อแบบค่อนข้างยาวนานมากเลยนะ คือแบบลงไปเมื่อ สาม เดือนที่แล้วอ่ะ อี พี สองเพิ่งมาแบบ สาม เดือนต่อมานะ ซึ่งเงื่อนไขใน part สองนะฮะก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะ ก็คือเป็นแมพดีที่คนเล่นเนี่ยไม่เกิน หนึ่งร้อย คนนะ โอเคก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่านะว่าแมพในวันนี้เนี่ยมันจะดีแล้วก็เจ๋งมากแค่ไหนนะ เอาเป็นว่าไปเริ่มมาเลยแมพแรกนะฮะเราจะมาเริ่มกันที่แมพแนวโชว์กราฟิกกันก่อนเลยดีกว่านะฮะอย่างตัวของ Fireworks Playground ซึ่งก็เป็นแบบจำลองการจุดพลุนั่นเองนะ ซึ่งมันเป็นเกมแนวแบบจุดพลุเพื่อให้ได้เงินมาแล้วก็เงินเนี่ยมาอัปเกรดของอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งผมเพิ่งเข้ามาใหม่มันก็เลยต้องไปใส่ของใหม่สักครู่หนึ่ง
เออ
โอเคจังหวะนี้ใส่ของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเรียกได้ว่ามีพลุค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็ไปเริ่มจุดพลุข้างนอกเลยดีกว่า โอ้และนี่เป็นพลุของเพื่อนเรานะฮะค่อนข้างจะสวยงามมากเลยนะเขาแบบจุดหลายๆอันพร้อมกันนะก็เป็นว่าเรามาจุดของเรากันบ้างดีกว่านะฮะอย่างแรกเลยผมจะขอ sample ก่อนนะ อันนี้คือเอ่อพลุจรวดนะก็วางไปนะฮะแล้วก็เปิดตัวของไฟแช็กออกมา แล้วก็ทำการกดจุดชนวนไปแล้วก็เรียบร้อยพุ่งไปหรือเปล่า โอเค เรียบร้อยพุ่งไปแล้วปุ๊บโคตรเล็กเลยเอาละแล้วก็เราจะมาจุดแบบอลังการแบบเพื่อนเรากันบ้างนะฮะโดยการที่เราจะเอาพลุอันนี้ แล้วก็พลุเนี้ยมาวางต่อๆกันนะแป๊บหนึ่งนะผมจะแบบจุดทีเดียวแบบเยอะๆเลยโอเคพอวางครบแล้วนะฮะผมจะใช้นี่อันนี้คือสายแบบลิงก์พลังงานกันนะคือแบบถ้าเกิดเราจุดไฟใส่อันหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็จะแบบลิงก์กันหมดเลยเชิบเชิบเชิบโอเคเออแป๊บหนึ่งสายหลุดปั๊บอ่ะละเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ทุกสายเนี่ยก็เชื่อมต่อแล้วนะแล้วก็ได้เวลาทำการแบบเปิดไฟแช็กแล้วก็จุดปุ๊บเรียบร้อยไปเลยอู้เรียบร้อยนะฮะคือพลุผมมันไม่ได้แบบอลังการมากนะผมไม่ได้ซื้อมาแบบแพงๆอะแต่ว่ามันก็ถือว่าสวยงามอยู่นะแล้วก็เวลาเราไปยืนใกล้ๆพลุเนี่ยโอ้โอ้ <laughs> มันจะระเบิดแบบนี้นะฮะเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างสุดยอดมากนะสำหรับแบบนี้อ้าวโอเคนึกว่าจะไม่ฟื้นแล้วเมื่อกี้ก็ประมาณนี้สำหรับแมพแรกนะเป็นแมพที่แบบเนี่ยดูข้างหลังนะฮะเน้นความสวยงามที่ค่อนข้างสุดยอดมากเลยนะและในแมพที่สองนะฮะเรามาแมพแนวแบบสู้รบดุเดือดมากดีกว่านะอย่างตัวของ Operation Overlord ซึ่งเป็นแมพจำลองการยกพลขึ้นบกในสงครามโลกครั้งที่สองที่ผมบอกเลยว่ามันสมจริงแล้วก็โคตรมันนะแต่ว่าคนเล่นเนี่ยมีเพียงแค่ประมาณ สามสิบกว่าคนเองในตอนนี้ตอนนี้ผมอยู่ฝั่งอเมริกานะฮะซึ่งเราสามารถเลือกคลาสนี้ได้นะผมจะเลือกเป็นคลาส machine gun แล้วกันเป็นแบบปืนกลแล้วก็ไปเริ่มเลยมาเกิดที่เรือเรียบร้อยนะฮะ let's go ไปคนเดียวนะเพราะว่าคนอื่นไม่รู้ไปไหนแล้ว <laughs> คนอื่นอยู่บนชายหาดหมดแล้วอ่ะมาถึงเรียบร้อยแล้วเปิดประตูเรียบร้อยไป let's go let's go เรามาคนเดียว <laughs> อย่าอย่ายิงแล้วนะเยอรมันใจเย็นก่อนโอเคครับโฟกัสอยู่ทางอื่นนะเขาไม่ยิงเราเอาเพื่อนเราตายไปแล้วโดนระเบิดลงเราถอยก่อน <laughs> โอ้โอ้มีมี sniper ยิงมาแบบนี้มันสมจริงมากเนี่ยดูดิคุณดูแบบ dynamic ของปืนดิคือแบบเวลาเราขยับเนี่ยปืนมันจะแบบเอียงตามไปด้วยนะว่าแต่เยอรมันอยู่ไหนเนี่ยมันจะไม่มีการแบบ mark จุดศัตรูเลยนะในแบบนี้เราจะต้องใช้สายตาตัวเองเท่านั้นมันไม่เห็นจริงๆเลยเนี่ย <laughs> ไปที่อื่นดีกว่าหลบหลบหลบชึบชึบชึบโอ้เกือบเกือบละตรงนู้นใช่ไหมเหมือนเห็นเหมือนเห็นนะ โอเค reload กระสุนเกมนี้เรามีค่อนข้างน้อยนะต้องประหยัดหน่อยแต่ผมยิงมั่วเลย โอ้มีปืนกลยิงเข้ามา เอ็ม จี สี่สิบสอง ใช่ไหมเนี่ยยังมองไม่เห็นเยอรมันเลยเนี่ยเราต้องเข้าไปใกล้กว่านี้นะแต่ว่ากำลังเราไม่มีแล้วอ่ะเราเหลือแค่สองคนบนชายหาดอ่ะเราไม่สามารถเข้าไปชิดมันได้ เข้าบังเกอร์ไปโอ้ยโดนยิงโดนยิงโอเคพอเราโดนยิงนะฮะระบบการฮิวในเกมนี้ซับซ้อนมากนะคือแบบเนี่ยอันนี้คืออาการเราแล้วก็อันนี้เป็นอุปกรณ์รักษาทั้งหมดซึ่งผมจะแบบโงกหัวขึ้นมาทำไมเนี่ยหลบไปก่อนพี่ฮิวให้ผมหน่อยได้ไหมพี่เป็น medic หรือเปล่าอะไม่น่าใช่พี่เกเป็นเอสเซใช่ไหมเอาละงั้นผมฮิวของตัวเองแล้วกันนะผมใช้ pain kit แล้วก็ผมใช้ bandage ผมใช้อะไรไม่รู้แต่ว่าผมรักษาเสร็จแล้วโอ้ตอนนี้รถถังเรามาแล้วนะฮะเชอร์แมนนะเอาละ let's go let's go เดี๋ยวเวลาแล้วขึ้นหน้าขึ้นหน้าขึ้นหน้าโอ้ยผมเจ็บปวดว่ะวิ่งไม่ได้ หลบก่อน ยังไม่เห็นเยอรมันเลยเนี่ย โอเคยิงแล้วก็หลบเอาเพื่อนเราไปซะละรู้สึกว่าเราจะไปไม่รอดนะงานนี้เพราะผมก็เป็น support อะผมทำอะไรไม่ได้เลยอะ <laughs> ผมต้องแบบอยู่ไกลๆแบบเนี้ย โอ้เรียบร้อยเชอร์แมนเราโดนแล้ว
A few moments later.
ยกพลขึ้นบก in a nutshell มัน <laughs> มันขึ้นยากมากผมว่าเราน่าจะค้างอยู่นี้ประมาณสิบกว่านาทีเลยแหละเพราะว่ามันไปไหนไม่ได้เลยนะเอาเป็นว่าไปแบบต่อไปกันดีกว่านะอันนี้เป็นแค่แบบการ showcase ว่าระบบในเกมนี้มันสมจริงแล้วก็ดูดีมากแค่ไหนนะแล้วมันก็ถือว่าเป็นแบบที่ดีมากแต่ว่าถ้าเกิดศัตรูแบบมันไม่ได้ skill issue จริงๆเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากนะที่เราจะสามารถดันขึ้นไปได้อะแล้วตอนนี้พลรถถังแล้วก็บอกว่ารถถังติดเรียบร้อยแล้วนะฮะเอาเป็นว่าเอ่อ จี จี และ map ที่สามนะฮะเรามาต่อที่ map แนวใช้สมองกันอีกเช่นเคยนะฮะอย่างตัวของ Blox Cards ซึ่งก็เป็น map แนวเกมการ์ดนั่นเองนะฮะซึ่งเกมนี้นะฮะมันเป็นเกมแนว พี วี พี นะที่เราสามารถแบบไปต่อสู้กับ player คนอื่นได้แต่ว่าในคลิปนี้นะครับผมจะมาต่อสู้กับบอทอย่างเดียวนะเพราะว่าบอทเนี่ยมันไม่จับเวลาทำให้เราอธิบายได้ง่ายมากซึ่งตรงนี้นะฮะจะเป็นการจัด deck นะซึ่งการ์ดที่เราสามารถใส่เข้าไปใน deck ได้เนี่ยเรียกได้ว่ามีหลายการ์ดมากๆเลยนะแล้วก็การ์ดในเกมนี้มันจะแบ่งหลักๆไปประมาณสี่เผ่าด้วยกันนะก็คือเผ่าสีเหลืองแล้วก็ฟ้าเขียวแล้วก็แดงซึ่งแต่ละเผ่านะครับมันก็จะมีจุดเด่นที่ไม่เหมือนกันนะแล้วก็แต่ละการ์ดเนี่ยก็จะมีความหายากที่แตกต่างกันซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการ์ดที่ผมจัดเข้า deck อยู่นะฮะก็ deck เราเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่สิบการ์ดด้วยกันนะก็เนี่ยมันก็จะมีอยู่หลายการ์ดเลยแล้วก็แต่ละการ์ดเนี่ยก็จะมีความสามารถที่ไม่เหมือนกันนะนะซึ่งคุณก็สามารถกดค้างเพื่ออ่านนี้ได้เลยโอเคเรามาต่อสู้กันดีกว่านะอันนี้จะเป็น เอ็น พี ซี ที่เป็นระดับ Easy นะเป็นตัวของ l e g m a t e เอาละกดคุยไปเลยเอาละสวัสดีครับพี่ขอสู้หน่อยชัวร์เข้ามาสู่ในเกมเรียบร้อยนะฮะก็ศัตรูทำการลงการ์ดมาเรียบร้อยนะอันนี้เป็นการ์ดแบบแฮกเกอร์หรือเปล่าเนี่ยเป็นการ์ดอะไรไม่รู้เหมือนกันนะมีเลือดหนึ่งร้อยพลังโจมตีสามร้อยไม่มีความสามารถเพิ่มเติมโอเคซึ่งการที่เราจะสามารถชนะได้นะฮะคือเราต้องตีเลือดศัตรูเนี่ยให้เหลือศูนย์ให้ได้ถ้าเกิดการ์ดพวกนี้มาอยู่บนสนามเนี่ยมันก็จะบล็อกเราไม่ให้เราสามารถโจมตีและศัตรูได้ก็จะแบบคล้ายๆกับเกมการ์ดพวกแวนการ์ดแล้วก็ยูเกียนะเอาล่ะซึ่งตรงนี้นะครับมันจะเปรียบเสมือนที่ฝากการ์ดนะซึ่งถ้าเกิดเราแบบเอาการ์ดที่แบบเป็นสายนั้นๆเนี่ยไปฝากเนี่ยมันก็จะให้แต้มเรามาทุกๆ turn แบบนี้ซึ่งแต้มเนี่ยก็สามารถเอามาเรียกการ์ดลงในสนามได้ซึ่งแต่ละการ์ดนะฮะก็จะใช้แต้มที่สีไม่เหมือนกันแล้วก็จำนวนไม่เหมือนกันนะอย่างเช่นการ์ดหมาตัวนี้นะฮะจะต้องใช้แต้มสีขาวหนึ่งแต้มแล้วก็ สีเหลืองอีกสามแต้ม ซึ่งตอนนี้ผมแทบจะไม่มีสีเหลืองเลยนะ ผมก็จะ summon ตัวของไอ้นี่ก่อนแล้วกันนะ เป็นตัวแบบตัวแท้งเฉยๆอะธรรมดาเลย แล้วก็ summon ไอ้นี่ด้วยกันนะ เพราะว่ามันใช้แบบสีขาวอะซึ่งสีขาวผมมีเยอะ เอาละ summon ไป โอเค ซึ่งมันมีความสามารถพิเศษในการเรียกลูกน้องมาเพิ่มด้วยนะสำหรับการ์ดนี้ แล้วก็การ์ดของเรานะฮะจะไม่สามารถโจมตีได้ทันทีนะ ต้องรอหนึ่ง turn ก่อน เพราะฉะนั้นก็จบ turn เรียบร้อยเนี่ยเราก็จะได้แบบแต้มมาด้วย แล้วก็ไอตัวในสนามเนี่ยก็ให้แต้มเราเหมือนกันนะ โอเค ผมขอ summon ตัวนี้มาแล้วกันนะ ตัวนี้จะแบบสามารถ buff การ์ดอื่นที่เป็นประเภทหมาได้ นี่ attack จะเพิ่มขึ้นเยอะมากเลย แล้วก็จัดการมันเบคอน เบคอนตายด้วยนะ เพราะมันต้องแลก damage กัน ผมว่าเราเน้นเป็นป้องกันก่อนดีกว่านะ เน้นสะสมแต้มไปก่อนแล้วก็เอาไอ้นี่ไปสังเวย เพราะว่าเราไม่มีการ์ดสีฟ้านะ เราไม่มีแต้ม summon มันอยู่แล้ว อู้มันลงรถถังมาว่ะ โอ้โห หมาโดสผมโดนละ โอ้โห หมาโดสผมตาย ขอทำการ summon ตัวนี้ลงมาแล้วกันนะ ตัวนี้น่าจะโหดมาก ทำการโจมตีไป ชึบ เรียบร้อย แลกกันนิดนึง แล้วก็เข้า life point อีกรอบ โอเค แล้วก็ได้เวลา summon combo หมานะฮะ เอาหมามา buff มา buff กันเองรัวๆนะ เอาละไอ้นี่ก็ buff ไอ้นู่นก็ buff นะ มันสามารถ buff โจมตีให้กันได้อะเรียบร้อยนี่ มีการ buff โจมตีให้กัน แล้วก็โจมตีมาไปเลย รถถัง โอ้ย โดนสวนมาเล็กน้อย ตาย แต่ว่าโจมตีเข้า life point ต่อได้ โจมตีเข้าไปอีกแปดร้อย damage เรียบร้อย เอาละเอาละจังหวะนี้เราเรียกได้ว่าแบบสแปมตัวมันค่อนข้างแบบมหาศาลมากเลยนะ แล้วก็ได้เวลาโจมตีแบบสุดกำลังไปเรียบร้อย น่าจะปิดเกมได้แล้วนะฮะ จังหวะนี้มันไม่มีตัวอะไรเพิ่มแล้ว เอาละเหลืออีกหนึ่ง เอช พี หนึ่งร้อย เอช พี ตายซะ เรียบร้อย ลบหนึ่งร้อยแล้วก็แตกสลายในที่สุด โอเค แล้วเราก็ได้มา ห้า บี บี นะ เป็นสกุลเงินของเกมนี้ แล้วก็เรียบร้อยนะฮะ ชนะบอทโหมด easy นะ และแบบที่สี่นะฮะ อันนี้เป็นแบบที่ผมมั่นใจเลยว่า คนที่ชอบแบบแนวสร้างร้านอาหารเนี่ย จะต้องชอบแบบนี้อย่างแน่นอนนะ ซึ่งแบบนี้นะฮะ มีชื่อว่า Bakery Empire ซึ่งมันเป็นแบบที่ผมบอกเลยว่ามันดีมาก แต่ว่าคนเล่นเนี่ยถือว่าโคตรน้อยนะฮะ คือมีเพียงแค่ผมคนเดียวในโลกนะตอนนี้นะ สงสัยเกมมันไม่ค่อยมีอัปเดตอ่ะ มันก็เลยตายง่ายนะเอาเป็นว่าเราไปเริ่มเปิดร้านเบเกอรี่ของเรากันเลยดีกว่า ก็มาทำการเข้าตรงนี้นะฮะ มาทำการโหลด save กันนะ ซึ่งผมเคยเล่นมาแล้ว แต่ว่าผมจะทำซอสใหม่แล้วกัน ซึ่งเกมนี้มีเสียงเกมนะฮะ แต่ว่าเอ่อคือมันมีเพลงติดลิขสิทธิ์ด้วยนะ ซึ่งมันปิดไม่ได้อะผมก็เลยต้องทำให้มันเงียบๆแบบนี้แหละ อันนี้เป็นตัวตัวเลี้ยวนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านเบเกอรี่นะ เอาล่ะ แล้วมันก็จะให้เราเนี่ยไปทำการทำเมนูสักเมนูมาขายก่อนนะ ก็ให้ทำการเข้ามาตรงนี้แล้วก็กดตรงเบเกอรี่แท็บเล็ตเอาล่ะให้ทำการกดรูปทำอาหารเพื่อทำการเลือกเมนูที่เราจะทำแล้วก็เลือกตัวของ chocolate chip cookie แล้วก็อันนี้นะฮะจะเป็นส่วนผสมต่างๆที่เราต้องใช้ในการทำคุกกี้นะ ซึ่งเราเนี่ยมีวัตถุดิบอยู่ในตู้เย็นแทบทุกอย่างยกเว้น chocolate chip นะฮะแล้วก็ต้องทำการกดเปิดแท็บเล็ตมาแล้วก็สั่ง chocolate chip มาอันหนึงก่อนนี่อันนี้สั่งมาปุ๊บแล้วก็เรียบร้อยได้วัตถุดิบมาแล้ว แล้วก็หลังจากนี้นะฮะได้เวลาเอาวัตถุดิบมาผสมกันนะ ก็อย่างแรกเลยเอาไข่ออกมาก่อน แล้วก็เอาไข่เข้ามาที่เครื่องนี้ แล้วก็ใช้อีกอันหนึ่งอันนี้จะเป็นเนย sugar แล้วก็อันนี้เป็นแป้งสุดท้ายนะฮะพระเอกของเรานะตัวของ chocolate chip เป็นแบบชิ้นช็อกโกแลตเล็กๆอ่ะแล้วก็กดใส่เข้าไปแล้วก็ทำการปั่นนะซึ่งตอนนี้ก็รอเวลาปั่นสักครู่หนึ่งโอเคแล้วพอเราปั่นเสร็จแล้วนะฮะก็ทำการกดหยิบขึ้นมานะนี่เราจะได้เป็นแบบคุกกี้แบบนี้เลยไม่ต้องสงสัยนะฮะว่าเราไปนวดแป้งคุกกี้ตอนไหนนะเป็นแบบ magic นะเอาล่ะแล้วก็ต่อมาให้เราทำการเอาเข้าเครื่องนี้เป็นเครื่องแบบอบนะเอาล่ะพอเสร็จแล้วก็ทำการเอาออกมาแล้วก็ให้ทำการมาใส่ตรงไหนเอ่ยตรงนี้ใช่ไหมไม่น่าใช่ต้องใส่อย่างนี้อันนี้จะเป็นแบบตู้โชว์แล้วก็เรียบร้อยจากนี้นะฮะก็จะทำการเปิดร้านได้เลยนะกดเปิดร้านมาแล้วก็รอลูกค้ามานะฮะนี่เป็นลูกค้าคนแรกของเรานะสวัสดีครับคุณลูกค้าหน้าแบบโคตร awesome โอเคลูกค้าต้องการคุกกี้ใช่ไหมครับพี่เอาล่ะกด cash out เพื่อทำการคิดเงินเรียบร้อยได้มาสิบหกบาทนะฮะแล้วก็มันก็จะมี tutorial เพิ่มอีกนะแต่ว่าผมจะได้ให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อให้คลิปมันยาวเกินไปแล้วก็เพื่อจะไม่เป็นการ spoil เนื้อหาจนเกินไปนะก็ถ้าเกิดใครแบบสนใจเกมแนวแบบทำร้านอาหารอะไรแบบนี้แต่ว่าอยากเปลี่ยนจาก Restaurant Tycoon บ้างเนี่ยก็สามารถไปลองแบบนี้กันได้นะและสุดท้ายของคลิปนี้นะฮะเป็นแบบที่ผมบอกเลยว่าสายที่แบบชอบการบินเนี่ยน่าจะชอบแบบนี้กันนะซึ่งก็คือแบบ Rc Park นั่นเองซึ่งมันเป็นแบบจำลองการขับเครื่องบินนั่นเองนะฮะแต่ว่าไม่ใช่เครื่องบินใหญ่ๆที่คุณคุ้นเคยกันนะเพราะแบบนี้นะฮะคือแบบจำลองการขับเครื่องบินบังคับนั่นเองซึ่งอันนี้นะฮะก็จะเป็นหน้าเสกเครื่องบินนะซึ่งเครื่องบินในเกมนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามีแบบ หลายสิบลำมากๆนะเรียกได้ว่าแทบจะครึ่งร้อยเลยบ้างเนี่ยและนอกจากนั้นนะฮะยังมีแบบจรวดด้วยนะเป็นแบบจรวด anti-ship missile เป็นแบบโทมาฮอคแล้วก็ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ AMRAAM เป็นแบบ missile สอยเครื่องบินนะก็มีด้วยในแบบนี้เอาเป็นว่าในคลิปนี้ผมจะลองขับเครื่องบินแบบ บี เอฟ หนึ่งศูนย์เก้า แล้วกันนะเพื่อความแบบหล่อเท่ซึ่ง บี เอฟ หนึ่งศูนย์เก้า ในเกมนี้มีถึงสามเวอร์ชันด้วยกันนะผมจะเลือกเป็นเวอร์ชัน อี สาม แล้วกันนี่ฮะอันนี้ก็คือเครื่องบิน บี เอฟ หนึ่งศูนย์เก้า ของเรานะค่อนข้างสวยงามมากแล้วก็หยิบรีโมทขึ้นมากันแล้วก็ทำการกดเปิด engine ขึ้นมาแล้วก็เปิดระบบการควบคุมแล้วก็สับกล้องให้กลายเป็นนี่เครื่องบินบังคับของเรานะแล้วก็ทำการ let's go เลย อืม เสียงถือว่าใช้ได้นะเสียง engine โอเคเสียงดังนิดนึงต้องซูมออกก่อนแล้วก็ทำการเก็บล้อ เรียบร้อยแล้วก็นี่ฮะทำการบินได้เลยนะซึ่งตอนนี้นะฮะแล้วก็บินอยู่ที่ความเร็วหนึ่งร้อยนะแล้วก็ความสูงเกือบเกือบสองร้อยซึ่งข้อจำกัดของเครื่องบินบังคับในเกมนี้นะฮะก็คือมันจะมีระยะสัญญาณอยู่นะก็คือระยะสัญญาณซึ่งยิ่งเราบินไกลมากแค่ไหนเนี่ยแล้วก็จะยิ่งแบบควบคุมเครื่องบินได้ยากขึ้นมากเท่านั้นนะอันนี้เป็นสภาพข้างในห้องคนขับนะถือว่าสวยงามมากแล้วก็เดี๋ยวเราบินไปโฉบตัวเองกันเอ่อเครื่องบินเราอยู่ไหนเนี่ย โอเคอยู่นี่อยู่นี่ บินมาบินมา โอเคมาแล้วเครื่องบินเรานี่เครื่องบินเรามาแล้วนะฮะนี่วิวแบบสวยงามใต้เครื่องบิน ฟึบ เรียบร้อย โอเคก็เป็นประมาณนี้นะสำหรับทั้งห้าแบบในวันนี้นะ ก็เรียกได้ว่าเป็นคลิปที่มันค่อนข้างมีแบบน้อยนะ แต่ว่ามันแบบโคตรยาวเลยนะ <laughs> เพราะว่าแบบไอ้แบบ Blox Cards เนี่ยบอกเลยว่ามันค่อนข้างจะซับซ้อนนะ แต่โดยรวมๆแล้วนะฮะมันก็ถือว่าเป็นแบบที่ค่อนข้างดีแหละ แต่แบบที่ผมชอบที่สุดในคลิปนี้นะฮะก็น่าจะเป็นแบบ Operation Overlord นะ เพราะว่ามันเป็นแบบแนวสงครามที่แบบค่อนข้างจะแบบสมจริงดีอะแต่ว่าข้อเสียอย่างเดียวของมันเลยนะฮะคือมัน lag นะ <laughs> คือแบบโคตร lag อะถ้าเกิดอัดคลิปไปด้วย ก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบแบบแบบพิเศษก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะแล้วก็ถ้าเกิดใครมีแบบ map ดีๆที่คนไม่ค่อยเล่นกันเนี่ยอยากจะแนะนำอีกก็สามารถมาแนะนำกันได้ที่ใต้คอมเมนต์กันเลยนะโอเคก็เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะฮะก็บ๊ายบาย